สวัสดีวันปี ว้าว ไม่ปล่อยเว้ย
ฟังแล้วเหรอ
ปอปุยา
เออชอบ
ไม่ปล่อยเว้ย ไม่ปล่อยไม่ปล่อยคนสุดท้ายเว้ย
สวัสดีปีใหม่
อ่า
สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่สวัสดีวันปีใหม่
เอ้ยปล่อยแล้วเฮ้ยช่วยกันถือก่อนเฮ้ยอันนี้ต้องอธิษฐานอธิษฐาน อธิษฐาน ไอ้มีเราไปรวยขอให้เรียนจบเว้ย ขอให้เรียนจบปโทเว้ยขอให้เรียนจบปโทบ๊ายบาย ขอให้ไป ไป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 บ๊ายบายบ๊ายบายวู้ 新年快乐
哎，看那边。
เฮ้ย
ไปหลบก่อนแล้วก็ให้เขาออกไปก่อน โอ้ยโคตรสวยเลย
โอ้ยไหนได้คุย
เฮ้ยแต่ว่าเราต้องแบบไม่ได้นะ